ดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ้งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกของพ่อต้องพอเพียง วันนี้ยังอยู่กับศิรวีจิระหิรัญชาติเบล AF10 เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เด็กๆ มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอ่างเตย จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในโครงการค่ายเยาวชนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ในช่วงเช้าวันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดชนิดต่างๆ และขั้นตอนการเก็บเห็ด และในช่วงบ่ายเราจะไปดูเด็กๆ แข่งขันกันทำไม้กวาดกันค่ะ จะสนุกสนานและน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเหตุการณ์ นะครับ การเพาะเห็ดฟาง เป็นยังไงนะครับ ไปเราไปกันเลย เร็วไปดูเหตุการณ์
โอ้ มาดูเห็ดกัน ใครไม่เคยเห็นเห็ดบ้างหนู
อีกแป๊บหนึ่งไม่ไกล
อีกแป๊บนึง โอ้ ที่นี่ดอกใหญ่ไหมคะ
ดอกเล็กดอกใหญ่มีหลายขนาด
งั้นเราจะเป็นผู้เก็บเห็ดดอกที่ใหญ่ที่สุด
ครับตอนนี้เราก็มาถึง สวนเห็ดนะครับนี่ครับเจ้าของสวนนะครับพี่อาลี นะครับ โอเค นะครับอยากศึกษาอะไรเกี่ยวกับเห็ดฟางนะครับปรึกษาพี่อาลีเลยถามได้เลยครับ
ตอนนี้ครับนี้เป็นแบ่งเป็นกลุ่มนะครับตอนทำเห็ดฟางของ หมู่บ้านอ่างเตยของเรานะครับ อันนี้ทำมาประมาณ นานละหลายปีแล้วตั้งกลุ่มขึ้นมาตอนทำ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในเห็ดนะครับที่ทำเห็ดที่ผมทำอยู่นี้ทุกวันนี้คือผมใช้แบบเกษตรกิจพอเพียงนะครับคือทำกันแบบในครอบครัวนะครับ จะใช้พวกปลาหมักEM พวกจุลินทรีย์นะครับเราทำเองเพื่อทำเห็ดเพื่อเราเห็ดที่เราผลิตปลอดสารพิษนะครับเห็ดที่ทำอยู่ครับไม่มีสารเคมีใดๆมาเจือปนทั้งนั้น
อยากรู้ว่า เอาเมล็ดพันธุ์หรือว่าพันธุ์เห็ดเนี่ยค่ะมาจากไหนแล้วก็วิธีการปลูกอะไร
วิธีการปลูกครับอันดับแรกเลยคือการเตรียมดินนะครับเตรียมดินเราต้องดูว่าดินนี้สมบูรณ์หรือเปล่าห่างไกลกับสารพิษครับเชื้อเนี่ยสั่งตรงมาจากสระบุรีโดยตรงเชื้อเนี่ยจะมีอยู่2อย่าง เกษตรจัมโบ้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยครับเนี่ยจะเป็นเชื้อนะครับเนี่ยเชื้อเห็ดเนี่ย
ให้พี่อาลีพาเบลกับน้องๆเนี่ยไปสาธิตวิธีการปลูกเห็ดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับตอน นี้มีวิธีทำอยู่นะครับ
ได้ค่ะค่ะตรงนี้คือ
วิธีทำครับ
วิธีทำเลยใช่ไหมคะต้องเริ่มจากยังไงก่อนดีคะ
ครับผม ก็อันดับแรกคือขี้มันตักใส่กระป๋องครับเป็นอย่างภาพนี้
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่ครับผมตักใส่กระป๋อง
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะมีน้ำอยู่ตัวหนึ่งพวกน้ำฮอร์โมนนะครับ
น้ำฮอร์โมน
ก็จะมีพวกกากน้ำตาล EM ปลาหมักพอด2
พอดสอง
ครับผม
คืออะไรคะ
คือว่าพวกเป็นสารที่เป็นสารอาหารครับผมแล้วก็เทใส่กระป๋องเลยครับ
เป็นสารอาหารของเขาใช่ไหมคะค่ะ เทเลยใช่ไหมคะ
เทลงไปอย่างนี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับ
ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะแล้วแต่เรา
กระป๋องหนึ่งใช้ขันหนึ่งขัน
อ๋อ
แล้วก็เทใส่ลงไปครับ นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ปรับให้มันนี่หน่อย แล้วก็ฝาปิดนะครับ
ค่ะ
นี่ฝาปิด สภาพนี้เลยครับ
สภาพนี้เลยใช่ไหมคะ
สภาพนี้ก็แบบคล้ายออกกำลังกายครับ
เหมือนแอบโดมิไนเซอร์
นี่ครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ขาหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ สำหรับช่วยชักบล็อกออก นี่อย่างนี้ครับ
อ๋อ
นี่พันจะเละเละไปนิดนึงเพราะร่องมันไม่เสมอ
ว้าวเป็นแล้ว ค่ะ
ก็ก้อนหนึ่งระหว่างก้อนนะครับอย่างน้อยก็มาอยู่ประมาณคืบหนึ่งหน้านี้นะครับ เพราะว่าความร้อนมันไม่ค่อยมีอากาศมันเย็น
อ๋อ
เราก็เหยียบไปต่อไปอีกรอบนึงครับเนี่ย
เหยียบต่อใช่ไหม
พอเสร็จจากนี้แล้วจะมีพวกขี้วัวขี้วัวก็โรยเลยครับ
ค่ะ โรยเลยเหรอคะ
โรยเลยเพราะนี่แล้วก็ตามด้วยปูนขาวนี่ครับปูนของเขาเลย
คือเราใช้จำนวนนิดเดียวใช่ไหมคะ
ครับนิดเดียวครับใช้ไม่เยอะครับปรับสภาพดินครับพวกกันพวกช่วงลงเชื้อราครับ สภาพนี้
อ่าประมาณนี้
นี่ก็จะได้ผม ครับผมแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พอทิ้งเสร็จแล้ว
ค่ะ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือว่า ปุ๋ย สูตร 15 15 1 โลแล้วก็ยูเรีย1
ค่ะ
โล
ค่ะ
สูตร 4600
อันนี้คือเป็นสูตรเฉพาะของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมแล้วก็หว่านให้ทั่วกันเลยครับ1 ลัง
อ๋อปุ๋ยสูตร15 15ก็หว่านทับนี้ไปใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็รดน้ำ
รดน้ำ
ครับเดี๋ยวครับจะมีไม้โค้งนะครับนี่
อ๋อ
ครับไม้โค้งเห็ด
ค่ะ
พอรดน้ำเสร็จก็โค้งเลยครับเนี่ยครับโค้งให้เป็นสภาพเนี้ย
ค่ะ
นี่ครับให้เป็นสภาพนี้
อ๋อที่เราเห็นเป็นโค้งๆนี้คือไม้กั้น
ครับผมนี่ครับ ครับผม
อ๋อต้องกั้นให้มันเฉียงอย่างนี้เหรอคะ
ครับผมความเฉียงครับ ต้องให้ตลอดร่องไปเลย
อ๋อเวลาเก็บจะได้ง่ายๆใช่
ครับผมสำหรับว่าคลุมผ้ายาง
อ๋อพยางก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม รดน้ำให้ชุ่ม
ค่ะ
รดน้ำให้ทั่วเลยแล้วก็ผ้ายางปิดเนี่ยผ้ายางจะเป็นอย่างนี้ครับ
สีใส
เนี่ยครับผมใส่สีใสแบบนี้นะครับผ้ายางอย่างนี้ ว่าไว้ประมาณ3 คืนหรือ2 คืนคือหมักขี้มันหมักพวก
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ขี้วัวฆ่าเชื้อให้ปูนขาวฆ่าเชื้ออะไรให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
แล้วเราจึงจะมาหว่านเชื้อกันอีกทีหนึ่ง
นะครับเด็กๆดูเห็ดกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่อารีแนะนำนะครับ
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วม
เข้าไปเก็บเห็ด
อยู่ในความรัก
ในแปลงกันเลย
อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง สร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
ในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปเรียนรู้วิธีการเก็บเห็ดและได้ทดลองเก็บเห็ดจริง ๆ แล้วค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ เด็กๆดูเห็ดกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่อารีแนะนำนะครับ เข้าไปเก็บเห็ดในแปลงกันเลยนะครับ
มาตามพี่ไปเลยครับเดี๋ยว
โอเลแปลงไหน
มาดูครับเนี่ยครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บ อันนี้เป็นเห็ดรุ่น2แล้วนะครับนี่เต็มร่องเลย ถ้าเกิดเป็นเห็ดรุ่นแรกมันจะสวย
เท่าไร
เปิดดูได้ครับ
จะสุข
นี่ครับเต็มร่องเลยเห็ดถ้าเกิดเป็นเห็ดรุ่นแรกจะสวยกว่านี้ดอกขนาดไข่ไก่นะ
ก็ลุกใหม่
ฮะวิธีการเก็บแบบนี้เราเก็บเลยนี่
จะอยู่ที่ไหน
เก็บขึ้นมาเลยครับ
อะไรไม่
นี่ครับเก็บขึ้นมา
อยู่ด้วย
เนี่ยครับเก็บ
จะอยู่ตรงนี้
เนี่ยครับดึงได้หมดแล้วครับเนี่ยเป็นเห็ดรุ่น2เก็บเลยครับ
ภาษาจะต่าง
นู่นครับเก็บดอกใหญ่ๆนู่น
สำคัญ
ได้ครับเอื้อมถึงไหมครับ
แต่เราต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
เอาละครับ นี่นะครับ อันนี้หัวสูง อันนี้หัวสูงครับ หัวสูงอีกราคาหนึ่งไซส์ใหญ่อีกราคาหนึ่ง
อ๋อคนละ
อันนี้ไซส์เล็ก
ขายได้ไหมคะเนี่ย
นี่ได้ครับ
ไหนแพงสุดบอก
อันนี้ครับแพงสุด
ไซส์ใหญ่แพงสุด
ตอนนี้ราคา 80 บาท
ก็จำ
โลละ 80 บาท
แล้วแบบนี้คะ
อันนี้โลละ 35พวกนี้จะหัวบาน อันนี้หัวสูง 40
แตกต่างกัน
ไอ้พวกนี้ราคาถูกเพราะว่าไปร้านต้มยำร้านตลาดนัดเล็กๆเนี่ยครับพวกเห็ดเม็ดอย่างเงี้ยเห็นแต่อย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยตลาดต้องการ เพราะว่า ส่งออกนอกนะ
ใช่
นี่ส่ง MK นะครับ ส่ง MK นะที่เรากินกันอ่ะ เนี่ยครับ
ความไม่คุ้นเคยจะเปิดจะเผยให้เราได้รู้และเข้าใจ ได้รับและได้ให้ไป ก็จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ไม่อยากให้คิดว่า
เป็นครั้งแรกสำหรับเด็กๆเลยค่ะ ที่ได้มาเก็บเห็ดที่พื้นที่ปลูกจริงๆ เด็กๆตื่นเต้นกันมากค่ะ เห็ดที่เก็บมาจะมีขี้วัวติดมาที่ขา ต้องนำมาตัดขาเห็ดออกจึงจะนำมาบริโภคได้ค่ะ นับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ถึงแม้จะมีช่วงชีวิตที่สั้น แต่สามารถเกิดเป็นอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
โอเค เปิดแล้วเก็บดอกใหญ่ๆครับ
นะคะ ดอกสวยมากเลยอะเต็มเลย
นี่ไงพี่ที่บอกว่า
เก็บได้ทุกซอย
นี่หน่อยนี่หน่อย
โทษลื่น เจอไหมเจอไหม โอเค เห็ดหัวสูง ราคาดี
เคล้าไอแดดระยับวาว ย่ำเดินทางมุ่งไปที่ใจฝัน ฉันมีเธอ เธอก็มีฉัน ร่วมกันเดินไป น้อมนำดวงใจ พร้อมจะเผชิญ บนทางที่พ่อหวัง สร้างเป็นแรงใจ
นี่ค่ะเอาเห็ดมาโชว์พวกเราสองคนไปเก็บกันมา นี่ อันไหนไหนแพงสุดไหนแพงสุด
ไอ้กลมๆ
นี่ปะ
นี่
นั่นโล80นี่นะคะ เห็ดหัวสูงค่ะ ที่ไว้ขายโล40
ค่ะ นี่สูงมากค่ะ อันนี้ดอกเล็กโล50 บาท เห็ดพวกนี้เขาไปส่งที่ MK ใช่ไหมพี่
ใช่ที่ MK ที่เรากินเนี่ยคือเห็ดพวกนี้นะคะ ได้มาจากที่นี่เลย นี่ป้านี่ป้าอันนี้
ใช่ค่ะโล80
นี่ค่ะโล80ที่เราได้กินที่ MK
ค่ะพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ่ง
ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ แบบทำเห็ดแบบคุมฟางแบบนี้เพิ่งเคยเห็น ทีนี้ก็มานั่งกับชาวบ้านเขาก็ให้ลองขูดไอ้ดินขูดขี้วัวออก ก็ดีค่ะ เพราะว่าสนุกดีนะขูดออกขูดออกแต่งให้มันเป็นกลมๆสวยๆ แล้วก็ทีนี้ก็นั่งถามว่าเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างทำต้มยำนี่ต้องใช้เห็ดแบบไหนเขาบอกว่าเนี่ยตอนเที่ยงจะทำลาบนะลาบเห็ดแล้วเขาบอกใช้ดอกที่มันบานแล้วแล้วก็ไปต้มไปลวกมันจะอร่อยมากเลย รู้สึกแบบ natural ดีนะธรรมชาติใช่ไหมมาถึงนั่งกลางพื้นดินปอกเห็ดปอกอะไรได้มารู้ว่าลำบากอย่างนี้นะกว่าจะได้มาได้รู้ว่าเนี่ยใน MK เนี่ยเอามาจากตรงนี้นะจะให้เห็นคุณค่าของอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ
ก็ท่องเอาไว้ว่าลูกของพ่อต้องพอเพียง ก็เท่าที่มีจะมากจะน้อยสักเท่าไหร่ จะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่
ได้ความรู้เกี่ยวกับเห็ดแล้วก็ได้ประสบการณ์ครับที่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมแคบๆของเราไม่สามารถหาได้ครับ เป็นการใช้ พื้นที่ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็พออยู่พอกินครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเห็ดที่ไหนครับ
หัวใจจะต่างภาษาจะต่างราคาไม่สำคัญสักเท่าไหร แต่เราต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ความไม่คุ้นเคย จะเปิดจะเผยให้เราได้รู้และเข้าใจ ได้รับและได้ให้ไป ก็จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนเช้านะคะเราก็ไปที่ฟาร์มเห็ดกันมานะคะแล้วเราก็ได้เก็บเห็ดมาทำอาหาร ซึ่งเป็นจานที่วางอยู่บนโต๊ะนี่เองก็คือลาบเห็ดนะคะแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังโอ้โหพร้อมมาก เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะแหม อุปกรณ์พร้อมมาก <laughs> นี่นะคะเป็นหน้าตาของลาบเห็ดค่ะ ที่เบลทำมาวันนี้ เดี๋ยวให้น้องๆลองชิมดู
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ กลุ่มไม้กวาด บ้านอ่างเตยของเรานะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีกชนิดหนึ่ง
อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง นี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
ในช่วงนี้เราจะไปชมกิจกรรมการทำไม้กวาดของบ้านอ่างเตยกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ กลุ่มไม้กวาดนะครับ บ้านอ่างเตยของเรานะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีกชนิดหนึ่งที่ในชุมชนจัดกิจกรรม ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะถึง ตอนนี้เราก็ถึงที่ฝึกสอนนะครับทำไม้กวาดแล้วนี่เจ้าของบ้านครับ เจ๊เอกของเรานะครับ
สวัสดีจ้า ใครอยากจะทำไม้กวาดก็ เดี๋ยวมีสาธิตให้ดู อุปกรณ์มีหลายอย่าง เลย อันนี้แม่จะพาหนูมาทำไม้กวาด ส่วนประกอบไม้กวาดมีขั้นแรกเลย ที่แม่ไปเก็บกับหนูที่ฝั่งคลองเราจะมาตากให้มันเป็นแห้งแห้งแบบนี้แล้วเราจะมาลิ อย่างนี้นะทีละอัน จ้ะ แกะหักลง เอียงหน่อยลูกมันจะได้ไม่เป็นเสี้ยนที่ตรงนี้ถ้าเราฉีกยาวมันจะเป็นเสี้ยนเราต้องมานั่งตัดเสียเวลา
ค่อยๆทำนะครับ ต้องใช้ความประณีตนิดนึง
คือเราเด็ดไว้เนี่ยเราจะต้องเหลือตรงช่วงนี้ไว้ให้เขายึดใช่ไหมคะ
เพื่อยึด จ้าเพื่อยึดตัวนี้
แต่พูดถึงแข็งแรงเหมือนกันนะคะแม่
ใช่ ก็เรียกด้ามในตัว
ที่ลีออกมาที่แม่บอกเมื่อกี้ค่ะคือเราใช้ได้เลยไหมคะ
ใช้ได้เลยลูกต้องเอาตัวนี้แหละมาถัก ลิมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม เป็นแบบนี้จ้ะ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่จะใช้มีเข็ม
เข็มนะ
จ้ากรรไกร
ไก
เชือก
เชือกฟาง
จ้าเชือกฟางเนี่ยอันนี้เชือกฟาง
ประมาณยาวเท่าไหร่คะหรือว่า
เข็มใช่
ดึง
ประมาณ
ประมาณ
วัดวาเลย
วะ
วาหนึ่งทบ
ค่ะ
จ้ะทบครึ่ง ใส่เชือก
ร้อยด้ามหนึ่งเข้าไป
เนี่ยคือเข้า ด้ามที่พร้อมที่จะถัก
มัดเงื่อนนี่คือมัดยังไงอะคะแม่
มัดเงื่อนเป็นบ่วงลูกเป็นบ่วง ดึง ให้เข้าให้แน่น เข็มที่เราใส่เชือกเมื่อกี้เนี่ยนี่จะเป็นวิธีถักเข้าเชือกเอาเข็มร้อยลูก ร้อยเข้ากลาง
ค่ะ
ระหว่างเชือก แล้วดึงขึ้น
ดึง
เพื่อทำบ่วงเพื่อเอาดอกหญ้าใส่
ค่ะ
ทำบ่วงก่อน
เขาจะไม่หักเหรอคะแม่จับ
ไม่หักลูกไม่หักนี่เราทำบ่วงนะใช่ต้องแหวกออกเพื่อเป็นตัวกลาง
ค่ะ อ๋อต้องแหวกออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาดอกหญ้าตัวนี้ใส่ ดอกหญ้าให้หนาหน่อยลูกเวลาเราโค้งมันจะได้ไม่บาง
หนาหน่อย
จับเนี่ยและขนาดนี้
ค่ะ
แล้วใส่ ตัวกลาง
อ๋อต้องดัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เนี่ยเข้า
ค่ะ
จะดึง ให้แน่น
โอ้
ต้อง ใส่ตะเข็บอีกรอบนอก
ค่ะ
เขาเรียกไม้กวาดสี่ตะเข็บ
ไม้กวาดสี่ตะเข็บ
จ้ะ
คือเขามีหลายตะเข็บเหรอคะแม่
มัน ถ้าถักสามตะเข็บก็ถักได้แต่แม่ชำนาญแม่จะถักแค่แม่จะถักสี่ตะเข็บ
อืมคือจะได้ความแน่นกว่าเหรอคะแม่
จ้ะ ใช่แน่นกว่า อันนี้ ก็ถักแบบนี้ลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ด้ามหนึ่งมันจะใช้ถึง13จับ แล้วเขาเรียกจับอย่างที่แม่จับเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียก13จับ
อ๋ออันเมื่อกี้คือจับแรกอันนี้คือจับที่สอง
ใช่นี่จับที่สอง
โอ้ตอนแม่ฝึกทำนี่นานไหมคะ
ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกัน เริ่มแรกเลยที่หัดทำ
แล้วแม่เรียนมาจากไหนอะคะ
แม่เรียนมาจากคนแก่ในพื้นที่ที่บ้านเนี่ย หนูจะลองบ้างไหม
ได้ค่ะแม่อยากลองเหมือนกัน
อยากลองเดี๋ยวแม่จะจับช่วยจับให้
ได้ค่ะอันนี้คือเรายังต้องทำยังไงต่อ
ใช่ต้องทำบ่วงลูกอันนี้
ทำบ่วง
ถืออันนี้ไว้
ฟ้า
เข้าด้ามเสร็จก็ถัก กว่าจะได้ด้ามหนึ่งครึ่งชั่วโมงต่อด้าม หัดเริ่มแรก
อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
การทำไม้กวาดนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ ไปเก็บดอกไม้กวาดแถวตามเขาตามป่าค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็สามารถนำไปขายไปเผยแพร่ไปจำหน่ายได้รายได้เพิ่ม สามารถทำในช่วงเวลาว่างหรือก็มานั่งทำไม้กวาดนะคะ
อยู่ในศรัทธา
ความรู้สึกผมก็ภูมิใจครับที่ได้มาทำไม้กวาด มันหายากด้วยครับ ราคาก็ไม่แพงครับ แล้วก็ ใช้สมาธิมากครับ และความอดทนครับ
ถ้าบ้านแถวไหนมีดอกไม้กวาดนะคะ ก็เราก็จะไปเก็บกันแล้วก็สามารถมาทำได้ไม่ยากนะคะ ดิมมาฝึกแล้วเดี๋ยวดิมจะสอนเพื่อนๆที่บ้านค่ะ
อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
และแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ทำไม้กวาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกันแล้วนะคะ พร้อมได้ไม้กวาดเดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดไปฝากแม่แม่ญาติญาติๆของเรานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่มากนะคะ ที่พาพวกเรามาที่นี่แล้วก็ขอบคุณแม่เอกค่ะ
ลูกของพ่อต้องพอเพียง ด้วยหัวใจจะต่างภาษาจะต่างราคาไม่สำคัญสักเท่าไหร แต่เราต้องใช้ชีวิตอย่าง
ตอนต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้วิธีการปลูกไผ่ จากนั้นไปทำขนมใส่ไส้ และจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในตอนเย็นค่ะ ติดตามชมได้ในรายการ ลูกของพ่อต้องพอเพียง ออกอากาศทุกวันจันทร์และศุกร์ทางททบ 5 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ได้รับและได้ให้ไป ว่าจำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัวใจจะเกิดเป็นรักและสามัคคีอย่างที่พ่อท่านตั้งใจ ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อย่างพอเพียง ให้ใช้ชีวิตที่พ่อบอก อย่างพอเพียง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Da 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 da.